สวัสดีค่ะลูกค้าฟอร์ดทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วในช่องโปรโมชั่น Ford by นู๋ไอค่ะ คันที่เรากำลังจะรีวิววันนี้นะคะ เป็นรุ่นที่มาใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ เป็น NextGen Ranger Cab เป็นเกียร์ออโต้นะคะ XLS ของเรานั่นเอง 794,000 บาทนะคะ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 170 แรงม้าค่ะ แล้วก็เขาได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมกันเลยว่าคันนี้เรามีออปชันอะไรบ้างเนาะราคาเปิดตัวมาน่ารักมากๆเลยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยราคาไม่แพงเลย 794,000 บาทค่ะ ได้อะไรบ้างเนาะเริ่มจากไฟหน้าเลยค่ะ ตัวไฟหน้าเนี่ยเขาจะได้มาเป็น Daylight LED ให้แล้วนะคะ ซึ่งไฟเนี่ยมาแบบครบๆให้เลยนะคะ กระจังหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีเทาค่ะ คันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งนะคะ น้องไอมารีวิวให้ชมก่อนว่า before เนี่ยก่อนเราตกแต่งนะคะ ตัวรถเดิมๆเนี่ยเป็นแบบไหนเนาะ ไฟตัดหมอกค่ะ มีติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขอบไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมให้แบบนี้ ไฟตัดหมอกรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะยังเลี้ยวตามองศาการเลี้ยวของพวงมาลัยให้อีกด้วยนะ คือเหมือนกับตัว XLT เก่าของเราเลย แล้วก็มีห่วงลากจูงมาให้ 1 จุดนะคะ ซึ่งติดตั้งมาจากโรงงานให้ด้วยค่ะ มีให้มาครบเลยนะคะ นอกจากนี้นะระบบความปลอดภัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ก็มีจัดใส่มาให้เรียบร้อยหมดเลยนะคะติดตั้งมาจากโรงงานเนี่ยให้มาเป็น 17 นิ้วเลยนะคะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนเป็นแม็กนะคะไซส์ 18 ไซส์ 20 เปลี่ยนได้เลยนะคะ แล้วก็signature ของรุ่น Next Gen เราเนี่ยก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อสีดำให้แบบนี้ค่ะ ติดตั้งมาให้ทุกคันเลยนะคะ XLS เนี่ยกระจกมองข้างเขาจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้กำลังจะเอาไปตกแต่งเนาะรอตกแต่งค่ะ แล้วก็ภายในตัวรถนะคะ คันนี้จะเป็น เดี๋ยวให้ดูภายในตัวรถรุ่น XLS กัน เปิดมาแล้วคือเหมือนกับรุ่น XL Plus เลยตรงคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลสีดำขอบด้วยสีเทาแบบนี้ค่ะ สวยมากนะ แล้วก็กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ จอหลังพวงมาลัยให้มาเป็นจอดิจิตอลเลยค่ะ ขนาด 8 นิ้ว กราฟิกสวยๆให้แบบนี้นะคะ ดูค่ะ ดูการตั้งค่าต่างๆเนี่ยง่ายมาก แล้วก็ตัวไฟนะคะ ได้ระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติ มีปรับความเข้มแสงหน้าจอ display ได้นะคะ ปรับสูงต่ำได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนั่นเอง ส่วนจอตรงกลางค่ะ เป็น 10.1 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto รุ่นนี้มีตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือ TMS หรือว่าโหมดการขับขี่นั่นเองค่ะ ตรงนี้สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็มี Traction Control มาให้เรียบร้อยระบบความปลอดภัยจัดให้มาครบหมดเลยค่ะ มี Central Lock ให้เรียบร้อย แล้วก็เบาะนะคะ เดิมๆเนี่ยจะเป็นเบาะผ้า แต่ว่าเปลี่ยนใส่เบาะหนังได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังของ Ford เราเนี่ยจะเป็นแคปเปิดได้ เพราะฉะนั้นในห้องโดยสารเนี่ยเขาจะกว้างมากๆนะคะ มีสีให้เลือกหลายสีมากนะ มีตั้งแต่สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทา สีน้ำเงิน มีให้ครบทุกสีแล้วก็ทุกสีราคาเท่ากันหมดเลย ตอนนี้เรากำลังจะรีวิวรถให้ได้ชมกันอยู่นะคะ ก็เนี่ยค่ะกำลังรีวิวกันเลย ด้านท้ายตัวรถกันบ้างด้านท้ายนะคะ จะมีบันไดเหยียบด้านข้างมาจากโรงงานให้แล้วนะคะ รุ่นนี้มีติดตั้งมาจาก Ford ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็น multi reflector ให้เหมือนกันนะคะ มีสติกเกอร์บอกว่ารุ่นนี้เป็น XLS นะ อยู่ตรงนี้ ด้านท้ายตัวรถก็จะมีกันชนท้ายค่ะกันชนท้ายติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสายออฟโรดเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กได้นะคะ แล้วก็ตรงใต้โลโก้ค่ะ จะมีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะคะ ตัวกล้องเนี่ยก็โชว์ตรงหน้าจอ 10.1 นิ้ว หรือว่าจอซิงค์ของเรานั่นเอง สีนี้เป็นสีดำนะคะ ก่อนตกแต่งนะคะ มารีวิวให้ได้ชมกันก่อนรุ่นนี้ ราคาไม่แพงแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ซึ่งน้องไอก็จัดโปรพร้อมชุดแต่งให้อยู่นะ รุ่นนี้ก็เริ่มต้นกันเลยที่ 39,999 บาทนะคะ ราคาน่ารักมากเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ รถพร้อมส่งมอบเลย โทรสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ได้ที่เบอร์ของน้องไอเลยค่ะ 0981152665 ค่ะ บันทึกเบอร์ปุ๊บไลน์ขึ้นแน่นอนนะคะ ต่างจังหวัดน้องไอก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็พร้อมส่งมอบรถให้ฟรีเลยค่ะ คลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าน้องไอจะรีวิวรุ่นอะไรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ให้น้องไอด้วยค่ะ คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย